กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับนะเป็นทางด้านของอีเวนต์ลูกอมดาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรเข้ามาในอีเวนต์นี้บ้างนะครับนะ ไปดูกันเลย ค้างเว้ย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดปุ่มปะ เอ่อต้องไปที่ร้านค้านะฮะแล้วก็หาคำว่าลูกอมดาวเนาะอ่าโอเคครับเหมือนจะมาทั้งหมดสามตัวเนาะมีเอ่อเริ่มด้วยอันแรกนะครับเนาะอัญมณีเพิ่มค่าสถานะนะครับเนาะบวกแปดเนี่ยหนึ่งแสนลูกอมดาวแล้วก็บวกหกเนี่ยเจ็ดหมื่นส่วนเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมี บวกหกกับบวกสี่เนาะราคาก็จะอยู่ที่เก้าหมื่นแล้วก็ห้าหมื่นตามลำดับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ ตำ อีโวเอวานะครับเนาะขายอยู่ที่สามประมาณ แปดหมื่น นะครับอยู่ที่ แปดหมื่น ลูกอมดาวส่วนทางด้านของเอ่อลูกแก้วอัญเชิญตำนานเอวาอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อเป็นแพ็คสุดคุ้มเนี่ยก็จะได้ทั้ง เออีโวเอวาแล้วก็ตำนานเอวาด้วยนะครับนะส่วนนี้ก็จะเป็นตำอีโวลากอนนะครับเนาะอีโวลากอนลากอนไหมบางคนอาจจะลากอนนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นทางด้านของ Dark เคที่ครับเนาะ Dark เคที่เลยนะครับเนาะบอกเลยครับอีเวนต์นี้อัพเอา buff แน่นอนจ้า Dark เคที่นะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ส่วน Evo Lagon เนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับแล้วก็มีทางด้านของ Red Monster ด้วยนะครับขายอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับนะแล้วก็เป็นโดนพิทักษ์วิตอรี่ขายอยู่ที่ แปดหมื่น เช่นกันแล้วก็มีไพ่ทาโร่หมีอยู่ที่ แปดหมื่น เหมือนกันครับนะ แล้วก็มีการ์ดมาด้วยนะครับเนาะเออเป็นทางด้านของ Evo Scarlet อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ Biscuit ครับเนาะ Biscuit อยู่ที่ ห้าหมื่น อ่า Dark Lane นะครับ Dark Lane นี่การ์ดดีเหมือนกันนะ อยู่ที่ สามหมื่น นะครับเนาะส่วนมีเมียนอยู่ที่ หมื่นห้าพัน แล้วก็มีทางด้านของหมาป่าทมิฬหมื่นหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่จี้เลยดีกว่านะครับนะเป็นทางด้านของการ์ดเชิญปาร์ตี้วิญญาณนะครับนะขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็แจ็คแพดโล่นะครับเนาะความสามารถก็เป็นยกเลิกค่าบัตรทางสองครั้งเนาะแล้วไปไหนก็ได้แล้วก็เป็นชาร์จโล่เนาะอันนี้ใครที่ไม่มีชาร์จโล่ก็สนก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับนะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทแล้วก็มี เป็นหมุดเข็มสปายเนาะเฮ้ยเป็นเข็มหมุดสปายครับขอไปครับก็เป็นยกเลิกค่าบัตรทางสองครั้งนะแล้วก็เป็น เจาะฟองนะครับนะ อยู่ที่ สี่หมื่น ลูกอมดาวแล้วก็มีเจ้าของอาคารอยู่ที่ สามหมื่น นะครับแล้วแล้วก็มีหมวกเกี้ยวกับปืนฟองสบู่หมีเนาะอันนี้ไม่ต้องไปสนใจกะโหลกกะลาครับนะ โอ้โหแล้วแบบเขามาไวมากเลยนะไม่ได้ตั้งตัวเลยคือลูกอมดาวผมหมดเกลี้ยงเลยครับเนาะตั้งแต่ไอตอนที่ผมเออไปซื้อไอซาโฮมาเออก็ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ คือโดนไปแสนนึงอะกว่าจะเก็บได้ก็นานอยู่นะ อ้าว พบคน <laughs> พบคนลืมแลกวัตถุดิบแล้วหนึ่ง <laughs> ลืมแลกวัตถุดิบ แย่ว่ะ อ่า แล้วก็มีรูเล็ตด้วยนะครับเนาะ แม่ง ไม่ต้องเขียนว่ารูเล็ตหรอกนะครับเนาะ ล็อกเลยก็ได้นะ เพราะยังไงก็ได้ไม่เกินห้าสิบนะ อือหือ พอร์ตเดิมเป๊ะเลยครับเนาะ แม่นเหมือนจับวางครับเนาะ สุดยอดไปเลยเนาะ ดีจริงๆ ดีจริงๆ ดีจริงๆจริง อะไรเนี่ย แพ็กการ์ด อีเวนต์สงกรานต์ เปิดแม่งเลยแล้วกัน พิงสเตล่าว่ะ ก็ดีอยู่นะ เป็นทางด้านของชาโลหนึ่งขั้น แล้วก็เป็นเมืองแพงเนาะ ถอยเต๋าเตะแบบสุ่มแล้วก็ป้องกันอันตรายเนาะ skill ไม่ค่อยโหดว่ะ แต่ค่อยเอามาจับมาจับเล่นแบบ มั่วๆอีลุงตุงนางหวา เอามาจับเล่นแบบอีลุงตุงนาง เฮ้ย มันมีแสงสว่างพิเศษด้วยนี่ ถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับนะวันที่เท่าไหร่วะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวรับมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันเนาะ เอ่อ มันจะมีที่อื่นให้ผมสุ่มอีกไหม คือคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมทำหลายๆอย่างไปหมดเลยเนาะ มันไม่มีเก้าร้อยเลยเหรอ อ่า แล้วก็มีการ์ดปาร์ตี้เชิญครอบครัวด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวรับไม้หมดก่อนเนาะ หินเพชรมีเท่าไหร่รับไม้หมดเลยเนาะ อ่า จังหวะนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ สี่พันครับนะ อ่ะ ไม่เสียเวลาครับเนาะ แลกไปเลยเนาะ อ๋อ ลืมไป ได้ถูกจังวะ มันไม่มีตั๋วแปรรูปแล้วหรอวะ เดี๋ยวเราไปหาของฟรีดูนะ เผื่อเขาแจกนะ อ่า ตั๋วแปรรูป ตั๋วแปรรูป ไม่มีอ่ะ ไม่ได้แจกเนาะ เศร้าเลย อ้อ แล้วก็ login นะครับเนาะ login ยี่สิบแปดวันเนี่ย เขาแจกลูกอมดาวในนี้ทั้งหมดนะ อ่า สี่เขาแจก ห้าพัน ลูกอมดาวเลยนะครับ สามารถมารับตรงนี้กันก่อนได้นะครับนะ โอเค อ่า แล้วก็อีเวนต์นี้มาในรูปแบบของการสุ่มกุญแจนะ รู้สึกว่าสุ่มกุญแจมาสองรอบติดแล้วไหม มารวมเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป ก็เดี๋ยวผมเนี่ยวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย ตอนประมาณสองทุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงคลิปรีวิวทางด้านของตัว Dark เค ที่ให้นะครับ เผื่อใครอยากเอาไปเป็นวิทยาทานในการเอาไปลองเล่นดูนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราขอเข้าสู่อีเวนต์กันเลยดีกว่าเนาะ นานแล้วรู้สึกว่าจะเริ่มนานแล้ว แหมดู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 จูบ โอเคครับเนาะ อีเวนต์นี้ก็ขอตั้งไว้ที่ สองพัน เพชรเนาะ รู้สึกว่า สุ่มไปเพชรเราก็ล่อยหลอไปตลอดเลยนะ เอามาสุ่มเล่นจนเกลี้ยงเลย สุ่มเป็นว่าเล่นเลยนะ กะว่าจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะ แต่ไม่เป็นไรครับเนาะ อยากได้อยากโดนครับเนาะ ของมันต้องโดนเปล่า เออ มันต้องโดนแล้ว โอเค หนึ่งร้อยหินเพชรนะ ขาดอีกสามร้อย เดี๋ยวขอสุ่มกุญแจก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรา skip เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงที่อัตราการ drop เลยดีกว่านะครับนะ อัตราการ drop อ่า นี่ไง ก็อีเวนต์นะครับเนาะมันจะมีสุ่มแบบปกติกับ mega jackpot เนาะแต่ผมขออ่านเป็นทางด้านแจ็คพอตเลยจ้ะนะ mega jackpot ห้าสิบเพชรจะได้ไม่เกินการเสียเวลาเนาะโอ้ยไม่ช็อต อ่าสุ่มแบบ mega jackpot เนาะแสงเกียรติยศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะแบบ double ส่วนเกาะล้างสลายการ์ดนางฟ้าแล้วก็สร้าง landmark เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เนาะแล้วก็ ห้าสิบ เพชรอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วก็ทางด้านของ เจ็ดสิบ เพชรอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะหนึ่งร้อย เพชรอยู่ที่ สี่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามร้อย เพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด นะครับเนาะส่วน หนึ่งพัน แล้วก็ สามพัน เพชรเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ทางด้านของ อ่าลูกอมดาวเนี่ย มีสูงสุดนะครับเนาะ หนึ่งหมื่น ลูกอมดาวอัตราการ drop ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เช่นกันครับเนาะ แล้วก็มีอ่าของรางวัลมาริกี้กือมาริกองแกงเนาะ ของรางวัลขยะอะไรเออ ส่วนถ้าเป็นแบบอ่าแบบสุ่มแจ็คพอตธรรมดาเนี่ยเออเหมือนมันจะเขียนแค่ลูกอมดาวมาให้นะครับเนาะ โอเค ถ้าโอกาส drop อ่าสุ่มพันเพชร ลองสุ่มพันเพชรได้ได้กี่ครั้งครั้งวะ สุ่มพันเพชรได้ หนึ่งร้อยครั้งอ่ะหนึ่งร้อยครั้งเจ็ดพันลูกอมดาวนะตรงนี้ เดี๋ยวขอคิดอะไรเพลินๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มด้วยการสุ่มกุญแจเล่นๆเนาะ มาแล้วครับมาม่าเหลืองครับเนาะอ่าลูกบาศก์แตงโมแตงโม อ่ามาม่าฟ้าครับดีงามครับ อ่าแพ็ค A ครับนะ สิบเพชรครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มดูนะครับนะประมาณ หนึ่งพัน เพชรเนาะห้าร้อยลูกอมดาวครับเนาะสวยงาม ห้าร้อยลูกอมดาวเช่นกันครับ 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 ห้าหมื่นทองครับเนาะรอบนี้สามร้อยครับเนาะ อ่ะอ่าสามร้อยเนาะเดี๋ยวผมจะเน้นกดเป็นขวาเป็นหลักดีกว่าเนาะ อ่าซ้ายขวาสลับกันไปครับเนาะ เกินหรือยังวะน่าจะยังนะรู้สึกว่าเริ่มสมที่ประมาณ หก หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบไหมประมาณนั้นแหละ ประมาณหนึ่งมันหนึ่งหมื่นประมาณหนึ่งหมื่นหกร้อยอ่ะประมาณหนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบได้ โอเคจะครบหนึ่งจะครบหนึ่งพันแล้วเนาะ ปึ๊บโอ้โห ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณห้าร้อยถึงส่วนใหญ่จะแตกห้าร้อยรัวๆเลยเห็นไหมอาจจะมีทองเข้ามากวนตีนอยู่บ้างนะ <laughs> ขออภัยขออภัยครับหลุดปากไปหน่อย มีเข้ามากวนอยู่บ้างนะทองเนี่ยแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าได้อยู่นะ อ่าหนึ่งพันเพชรนะครับเนาะอันนี้หนึ่งพันเพชรผมได้อ่าหกพันสองร้อยชิ้นนะครับเนาะหกพันสองร้อยลูกอมดาวเนาะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะโอเค อ่าอีเวนต์นี้นะส่วนตัวผมเนี่ยน่าจะลองสุ่มประมาณนี้แหละเออขี้เกียจไม่ค่อยอยากสุ่มเพราะว่าอันนี้ลองกดเล่นๆดูเผื่อมันแตกแบบหนึ่งหมื่นแจ็คพอตอะไรแบบเนี้ยเออลองสุ่มดูเฉยๆก็ไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวลองสุ่มแบบสิบเพชรเล่นๆนี่ อ่ายังมีจี้เข้ามาป่วนป่วนอยู่บ้างนะโอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ อ่าโอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับผู้เล่นที่ เฉลี่ยยังไงเดียเท่าที่ผมไปอ่านมานะ ประมาณนะครับนะห้าพันเพชรเนี่ยจะได้ประมาณ อืมห้าพันเพชรได้ประมาณ สามสี่หมื่นได้มั้งอะเพราะว่าเมื่อกี้ผมกดไป หนึ่งพัน เพชรนะ อันนี้ผมใช้เป็นทางด้านของเมกาแจ็คพอตห้าสิบเพชรเนาะสำหรับใครที่ต้องการตามหาแบบ เอ่อยังไงตัดสินใจได้แล้วว่าทำเว้นแน่นอนผมจะตามหาลูกอมดาวแน่นอนเนี่ย แนะนำให้กดแบบห้าสิบเพชรเพราะว่าเอาโอกาสการ drop เนี่ยมันสูงกว่านะครับนะอ่าแล้วก็อย่างน้อยถึงคุณจะได้ถึงคุณจะไม่ได้กดได้อย่างน้อยก็ได้ของดีๆบ้างบางส่วนเนาะมีโอกาสแตกเป็นเพชรได้ด้วยเนาะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคเนาะ ห้าพัน เพชรเนี่ยจะสุ่มได้ประมาณยี่สิบครั้งก็ถือว่าได้อยู่เนาะเอ่อห้าพันประมาณ หนึ่งพัน เพชรถ้าสุ่มแบบเมกาแจ็คพอตเนาะส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่ประมาณหกถึงประมาณ แปดพัน ลูกอมดาวต่อ หนึ่งพัน เนาะแล้วแต่คนด้วยเนาะแล้วแต่ความโชคดีเนาะแต่เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกถึงประมาณ แปดเก้าพัน เนาะก็มีสัก ห้าหมื่น ก็ไม่มีสัก ห้าพัน เพชรก็ได้ประมาณ สี่ สี่หมื่นกว่าลูกอมดาวแล้วอะเออ นะ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราเอาถ้าเราถ้าเกิดใครมีทางด้านของเอ่อลากอนแล้วก็หรือเอวาหรือดาร์เคที่เนี่ยที่ใครแบบเปิดได้แบบเปิดได้ฟรีหรือว่าเอ่อรางวัลชดเชยจากการที่เอ่อเขาแก้ skill ไดลิสเนี่ยก็สามารถเอามาอัพในอีเวนต์เพื่อรับเป็น buff พิเศษได้นะครับนะอ่าดีไหมดีแหละอืมสามารถเอามารับกันได้นะครับนะ ทำภารกิจแล้วก็รับลูกอมดาวสูงสุดพันห้าเลยนะ โอเคระยะเวลาอีเวนต์มีทั้งหมดสี่วันนะครับนะก็รวมๆประมาณนี้นะครับนะก็ตัวที่ผมเนี่ยค่อนข้างเชียร์เลยนะเอ่อแต่ว่ารอบนี้มาต้องพูดตรงๆว่าค่อนข้างดีนะครับเนาะไอจำพวกอัญมณีเพิ่มค่าสถานะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะครับเพราะว่าเอ่อมันเหมาะสำหรับคนที่แบบมีลูกอมดาวเป็น สองสาม แสนหรือว่าแสนกว่าๆอย่างเงี้ยเออแล้วมาแลกเล่นๆแบบเนี้ยแล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ คุณมีแบบมีอยู่แค่แสนหนึ่งยังไม่ถึงแสนเงี้ยอยากได้อะไรดีๆเนี่ยอย่าไปแลกครับอันนั้นไม่มีประโยชน์เนาะให้มาแลกเป็นการ์ดตัวละครจะ work กว่าเนาะ การ์ดตัวละครที่ผมแนะนำนะอืม ถ้าเป็นสายถ้าเป็นสายล้มเนี่ยผมแนะนำเลยครับดาร์คเคที่เนาะของหล่อนดีจริงนะดาร์คเคที่สายล้มนี่ปวดประสาทนะครับนะส่วนจี้นะครับนะก็ไพ่ทาโร่เนี่ยก็เป็นพวกเพิ่มค่าบัตรทางนะครับนะ ส่วนเอ่อไอโดนพิทักษ์ victory เนี่ยข้อดีนะครับเนาะเอาไว้แก้ได้หลาย ๆ ตัวเลยอย่างเช่นเอลโลนี่ครับเนาะเอลโลนี่เพราะมันมีการป้ายสีแล้วก็มีการขังคุกฝ่ายตรงข้ามเวลาจะ victory นะครับอันนี้คือข้อดีเนาะเรียกได้ว่าถ้าลง lead แล้วเจอพวก one turn kill เนี่ยไอนี้แก้ได้อย่างดีเลยครับนะ อ่าแล้วก็อีกอันนึงครับเนาะ Red Monster ครับเนาะเอาไป combo กับหลาย ๆ ตัวไม่ว่าจะเป็นไอรินลูลูเบล ตัวที่มันต้องไปจุดสตาร์ทเพื่อทำ combo หรือจะเป็นเอลโลนี่ตำนานเอลโลนี่อีโวเอลโลนี่นะครับเนาะก็เอาไปใช้ได้นะครับเนาะตัวทางด้านของ Race Monster เนาะ เคที่นะครับนะความสามารถของเราก็จะเป็นแนวล้มละลายนะครับล้มละลายได้แบบ เสพแบบถึงพริกถึงขิงมากเลยครับเนาะเจ็บแน่นอนครับตกเมืองทีนี่มีน้ำตาเล็ดเนาะแล้วก็เวลาหล่อนได้รับเอฟเฟกต์แปลงร่างนี่คือโคตรน่ากลัวเลยกลับเมืองได้ด้วยอ่ะยังกนาเดียเวอร์ชันสองเนาะส่วนอีโวลากอนเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยจำไม่ได้แล้ว สภาพคนลืม เคหาก่อน อ่าไม่ใช่ตรงนี้ไหม อ่านี่ไงตำนานลากอนเนาะ ก็เป็นทางด้านของสาย victory นะครับนะใช่ไหมวะ อ่าจะเป็นเชิงเชิง victory มากกว่านะครับนะ อ่า ใช่ครับตัวลากอนเนี่ยผมมองว่าเป็นตัว victory ที่ดีชิ้นหนึ่งเลยนะครับเนาะเล่นไม่ยากเนาะ อ่าใช่ไหมวะ เมื่อสร้าง landmark อ่านี่ไงมังกรปีศาจเนาะรู้สึกจะเป็นสาย victory นะครับเนาะเล่นได้ดีอยู่เนาะทั้งเอวาทั้งลากอนเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นแนว victory นะครับเนาะส่วนถ้าเป็นแนวล้มละลายก็จะเป็นทางด้านของเคที่มากกว่านะครับเนาะอ่าแต่ว่าการเล่นสายวิกเนี่ยผมมองว่าเออมันจะมีข้อด้อยตรงที่ว่าคุณต้องมีจี้ในระดับหนึ่งเนาะ เคที่เนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยขอแค่คุณมีแปนยาหรือแปนเด้งนะครับนะก็เล่นได้แล้วเนาะส่วนสองตัวนี้เนี่ยเออ เอาจริงไหมผมไม่เคยเล่นเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันเล่นกันยังไงเนาะ skill สำหรับผมยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยเนาะมันเลยอาจจะดูแบบ ยากๆหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับเนาะแต่ว่า สองตัวเนี้ยไอลากอนกับทางด้านของเอวาเนี่ยมันเป็นตัวแนว victory ซะส่วนใหญ่เป็นแนวแบบเชิง victory มากกว่าเนาะเน้นไปทาง victory ด้วยนะครับเนาะส่วนทางด้านเคที่เนี่ยก็เน้นไปทางด้านล้มนั่นเองเนาะก็ดูเอาว่าถ้าเกิดอยากได้ล้มก็เอาเคที่เนาะถ้าอยากได้วิกก็เอาไปทางด้านของเอวาหรือลากอนนะแต่ใจจริงนะรู้สึกว่าเอาลากอนจะดีกว่าเพราะเอวาเนี่ยรู้สึก skill มันค่อนข้างซับซ้อนและเล่นยากเนาะ อ่า ส่วนตรงนี้ครับเนาะแพ็คแพ็คแบบพอเพียงครับเนาะมีดาร์คเลนสามหมื่นบิสกิตห้าหมื่นแล้วก็ ควีนสกาเลตนะครับสำหรับใครที่แบบ อยากสะสมเนี่ยสามารถแลกกันได้นะครับเพราะพวกนี้อัพไปมันไม่ได้ buff หรอกแต่ว่าผมว่าหลายคนก็น่าจะอยากอยากตามหากันอยู่เลยเนาะส่วนจี้เนี่ยพื้นๆไม่ค่อยมีอะไรเนาะแต่ไอไอเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับนะข้อดีของมันคือมันสร้างโล่ตอนต้น turn ได้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีอุปกรณ์สร้างโล่เอาไปใช้แก้ขัดได้อยู่ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็น เชิญฝ่ายตรงข้ามเรียกได้ว่าเชิญโหดมันโกรธใครมาครับเนาะเชิญรัวๆเลยจ้า ที่เรียกว่าเอาไป combo กันหลายๆตัวอย่างเช่น ทางด้านของเออ เออไอตัวอัสลันเนาะอีโวอัสลันนั่นแหละเนาะมันเอาไป combo การเรียกดูดเรียกดูดเรียกเรียกจดหมายเชิญแล้วดูดเรียกจดหมายเชิญแล้วดูดนี่โคตรโหดเลยครับโจมตีแบบแหลกลานเลยเนาะถ้า skill ติดดีเนาะ โอเค ภาพรวมประมาณนี้นะครับเนี่ยอีเวนต์นี้เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเวลาเดิมครับสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวผมจะอัปโหลดตัวทางด้านของ Dark เค ที่ครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะ ถ้าผมพูดผิดหรืออธิบายยังไงผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครจะส่งเพนก็ขอให้พ้นให้โชคดีครับ วันนี้ไปละเด้อราตรีสวัสดิ์ครับ